สวัสดีครับเพื่อนๆชาวคุกกี้รันนะครับ คลิปนี้ก็มาดูเทคนิควิธีการฟาร์มกล่องปริศนานะครับผมให้ได้ไวที่สุดและก็ง่ายที่สุดนะครับผมเพื่อลุ้นหัวใจอันอบอุ่นของคุกกี้นางฟ้าทะเลนั่นเองครับตอนนี้หลายคนก็น่าจะกำลังสะสมอยู่ใช่ไหมเพื่อที่จะให้ได้ครบ100ไวๆครับนั่นแหละครับเพื่อที่จะแลกคุกกี้ระดับ L ตัวนี้มาครอบครองนะครับผม ในคลิปนี้นะครับผมจะแนะนำวิธีที่เร็วที่สุดและก็ง่ายที่สุดก่อนแล้วกันนะครับผมวิธีนี้นะครับหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ยทำยังไงอะไรเงี้ยก็คือวิธีนี้เราจะได้กล่องแน่นอน 100% นะครับผม 1 กล่อง แล้วก็ในการเล่นต่อรอบเนี่ยเราไม่ต้องกดอะไรทั้งสิ้นครับกดแค่เริ่มเกมกับรับวัตถุดิบเท่านั้นนะครับผม แล้วก็ใช้เวลาไม่นานครับใช้เวลาไม่เกิน 30 วิแน่นอนต่อ 1 รอบนะครับผมหลายคนที่ฟังมาจนถึงตรงนี้ก็อาจจะสงสัยว่าเอ้ยมันเล่นด่านไหนวะเนี่ยในคลิปนี้ก็คือว่าใน episode 1เนี่ยกว่าจะเจอกล่องแรกก็วิ่งไปไกลเหมือนกันมันใช้เวลาเกินนาทีแน่นอนอยู่แล้วหรือว่าเราต้องลงไปชั้นใต้ดินจากนักผจญภัยก็ไม่ใช่ครับวิธีนั้นไม่ใช่ครับใช้ดวงเกินไปครับแล้วก็หรือว่าต้องใช้คุกกี้ระดับ L เสกกล่องออกมาอันนี้ก็ไม่ใช่เช่นกันครับโอเคผมจะเฉลยละ ด่านที่ผมจะเล่นก็คือนึกออกยังครับ มันจะมีอยู่2ด่านนี้แหละ ไม่ด่านนี้ก็ด่านนี้ครับผม <laughs> ด่านที่ผมจะเล่นก็คือ Special Episode 2 ครับ แน่นอนว่ามีข้อดีก็ต้องมีข้อเสียครับข้อเสียก็คือเราจะใช้กุญแจในการเล่นครับมันจะเปลืองกุญแจมากครับผมส่วนข้อดีก็อย่างที่ว่าไปครับใช้เวลาไม่นานได้1กล่องแน่นอน 100% แล้วก็เราสะดวกต่อการเล่นมากครับก็คือไม่ต้องกดอะไรทั้งสิ้นนะครับผมด่านที่เล่นก็คือด่านที่38นะครับด่านนี้นั่นเองครับ ส่วนคุกกี้ที่แนะนำนะก็คือว่า ตัวที่เลือดน้อยนะครับผมเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่ามันจะใช้เวลาต่อรอบไม่นานไงอย่างถ้าใช้คุกกี้แสงจันทร์เนี่ยมันเลือดถึง185ไงถ้าเราใช้คุกกี้กล้าหาญหรือว่าร่าเริงเนี่ย มันจะจบเร็วมากเพราะว่าเลือดแค่110อ่ะผมขอใช้กล้าหาญแล้วกันส่วนสัตว์เลี้ยงครับตัวไหนก็ได้ครับเพราะว่ามันล็อกอยู่นะครับผมใช้ไม่ได้แล้วก็ สมบัติพลังแม่เหล็กก็ไม่เกี่ยวครับ ไม่ต้องใช้ก็ได้เหมือนกันอ่ะ สมบัตินะครับผมในคลิปนี้เทคนิคนี้นะต้องใช้สมบัติด้วยนะจะทำให้เราจบไวขึ้น พูดมาถึงตรงนี้หลายคนก็สงสัยอีกเอ้ยถ้าใช้สมบัติมันก็ยิ่งอยู่นานขึ้นแต่เช่นน้ำผักมันลดพลังงานช้าหรือว่าจะเป็นกระบองวิต้าช่วยดึงหลุมใช้ทำไมวะก็คือไม่ใช้พวกนี้นะครับ แต่ไปใช้อะไรรู้ไหมครับ เฉลยครับผมเพื่อนๆบางคนน่าจะนึกออกครับ อยู่ในหน้านี้แหละครับ อยู่ในหน้านี้ครับ ก็คือว่าเราต้องใช้สมบัติที่ทำให้เราเสียเลือดมากขึ้นครับ สมบัติที่แนะนำครับ2ชิ้นนี้ครับผม แหวนลวดหนามกับตุ๊กตาพลังงานนะครับผม แน่นอนว่าเพื่อนๆนะครับถ้ามีแบบไม่วิวัฒนาการเนี่ยก็ใช้ได้เหมือนกัน เนี่ยมันจะเพิ่มพลังการทำลายเมื่อปะทะก็คือเมื่อเราชนเนี่ยจะเสียเลือดเยอะขึ้น ลองเลือกดูนะครับผมแนะนำ2ชิ้นนี้ครับผมชิ้นอื่นมันไม่มีแล้วแหละในเกมนี้มีเพียงแค่2ชิ้นนี้เท่านั้นที่ชนแล้วเสียเลือดเยอะ เดี๋ยวผมจะใช้แบบไม่วิวัฒน์นะครับผมอันตรงกลางนี่ จะใช้ดูเลย สักครู่นะหาก่อนเจอแล้วครับใช้อะไรก็ได้ครับเนี่ย Russian Doll กับแหวนลวดหนามเนี่ยอันนี้แล้วกัน ก็คือว่าถ้าเพื่อนๆนะครับใช้พวกเพิ่ม speed นะครับผมมันก็ บอกไงเดีย มันจะตัวพริบข้ามหลุมอ่ะมันจะไม่ตายไวอ่ะใช้แบบนี้ตายไวแน่นอน 100% ครับโอเคนะครับ โอเคมาดูกันมันจะใช้เวลานานเท่าไหร่ครับลองจับเวลาดูก็ได้นะ ในชั้น 38 เนี่ยครับกล่องเนี่ยจะเจอไวมากครับเนี่ยเราไม่ต้องกดอะไรทั้งสิ้นครับถือว่าเป็นการ auto run เลยก็ได้ครับก็ว่าได้ครับอุ้ยลิ้นพันกันขออภัย เห็นไหมครับว่าชนไป3ดอกเนี่ยเลือดเหลือไม่ถึง 50% แล้วอ้าวมาแล้วครับกล่องแรก เรียบร้อยครับ <laughs> ไวมากเห็นไหม จบแล้วครับผม1ตาครับเป็นไงครับเราไม่ต้องกดอะไรทั้งสิ้นครับง่ายมาก ลองต่อนะครับตาที่2นะครับผม ก็ถ้าเจอกล่องปริศนาสีรุ้งนะก็มีโอกาสได้หัวใจอันอบอุ่นของคุกกี้นางฟ้าทะเลด้วยครับอันนี้ผม เคยได้ในเกาหลีแล้วไงแต่นี้ก็ได้เช่นกันนะเนี่ย ใน line Cookie Run ก็ได้เช่นกันนะครับผม มาดูกัน มาดูรอบที่2ครับ เนี่ยครับก็คือว่าถ้าเราไม่ใช้สมบัติทั้ง3ชิ้นเนี่ย มันจะเลือดเหลือเยอะกว่านี้แน่นอนครับเพราะว่าชนแล้วเสียนิดเดียวครับไม่เยอะแบบนี้นะฮะ เนี่ยใช้เวลาไม่ถึง20ประมาณ20วินะต่อรอบนะฮะ เราก็เอื้อมมากดนะครับผมแค่นี้ครับง่ายมาก แน่นอนว่าวิธีนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่มีกุญแจเยอะๆนะครับผมซึ่งผมเนี่ยก็แลกกุญแจมาจากไอ้พวก ยศนะครับผมไอ้ระบบ เรียกว่าอะไรวะจำไม่ได้แล้วที่มันแลกกุญแจได้อะผมเอาไปแลกมาตลอดครับก็เลยมีกุญแจเยอะแบบนี้นั่นเองครับตาต่อไปครับเนี่ยครับเราได้กล่องง่ายๆเลยครับไม่ต้องกดอะไรทั้งสิ้นครับในการเล่นนะ ได้ไวมากด้วยครับ เทคนิคนี้นะผมไม่ได้คิดเองนะครับผมอันนี้พี่เอกนะครับผมแนะนำผมมาพี่เอกโสรสนะครับผมที่เป็นแอดมินคุกกี้รันไทยแลนด์นะครับผมพี่เอกแกเป็นแอดมินกลุ่มนะครับผมใครสนใจอยากเข้ากลุ่มเนี่ยก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับผมเพราะว่าในกลุ่มนี้ครับไม่ต้อนรับโปรแกรมโกงนะครับผมใครโกงมาเนี่ยไม่รับนะครับเตะทิ้งแน่นอน 100% ครับผมแล้วก็มีเรื่องพูดคุยเกี่ยวกับคุกกี้รันเรื่อยๆนะครับผมใครสนใจเนี่ยกดเข้ามาเลยครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับผม ลองตาอีกตาแล้วก็ได้ ลองไปเยอะๆครับ เห็นไหมครับว่ามันจะจบไวมากจริงๆขอย้ำอีกทีแล้วกันว่าสมบัติเนี่ยไม่จำเป็นต้องวิวัฒนาการแบบผมก็ได้นะใส่แบบไม่วิวัฒน์ไปเลยมันชนแล้วเสียเลือดเยอะเหมือนกันนั่นเองครับผม แหมเนี่ยครับไม่เจอกล่องรุ้งสักทีครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมโอเคหวังว่าเพื่อนๆน่าจะถูกใจครับผม ส่วนคลิปหากล่องด่านอื่นๆผมว่าผมจะทำด้วยครับเดี๋ยวผมขอเวลาก่อนนะอันนี้ขอวิธีนี้ก่อนแล้วกันเพราะว่ามันค่อนข้าง เหนือความคาดหมายครับผมก็คิดไม่ถึงเหมือนกันว่าจะเล่นในด่านนี้ครับเพราะว่ามันเปลืองกุญแจไงผมงกไงงกกุญแจครับสำหรับคนที่กุญแจเหลือเฟือเนี่ยมาใช้วิธีนี้เลยครับ เด็ดแน่นอนครับผม โอเคงั้นคลิปนี้ครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับเจอกันแน่นอนครับสำหรับคุกกี้รันครับโอเคสวัสดีครับผมบ๊ายบาย